เต๋าแห่งสวรรค์ เต๋าคือธรรมะ หนทาง มีมาแต่ดึกดำบรรพ์ มีต้นกำเนิดจากสวรรค์ จุติสู่โลกมนุษย์ เพื่อโปรดสรรพสัตว์ เต๋าไร้รูป ไร้เสียง ไร้เงา ไร้ร่องรอย มองไม่เห็น ฟังไม่ได้ยิน เพียงให้จิตสงบเป็นฌานสมาธิ เต๋า ธรรมะ ก็จักปรากฏขึ้นเอง เต๋าคือจิตเดิมแท้ของคน จิตดีเต๋าก็ตรง จิตเอนเอียงเต๋าก็เอนเอียง ซึ่งล้วนแต่เกิดจากจิตวิญญาณเดิมของมนุษย์ ผู้ใดบำเพ็ญก็จักรู้แจ้งเห็นธรรม เต๋านี้เป็นหลักธรรมสูงสุดแห่งสวรรค์ชั้นสูง ใช่ว่าปุถุชนจะรู้แจ้งโดยง่าย จำต้องปรับ โหสิกรรมค่ะ ใช่ว่าปุถุชนจะรู้แจ้งโดยง่าย จำต้องสดับรับฟังโอกาส โอวาทคำสอน แล้วปฏิบัติด้วยความภาคเพียรอุตสาหะ จึงจักสามารถบรรลุ ลูกๆทั้งหลาย ขอให้ตั้งใจแน่วแน่ อย่าตกอยู่ใต้อำนาจของสี่จอมมาร อย่าหลงไหลกับกิเลสตัณหา ตั้งใจปฏิบัติด้วยความวิริยะอดทนไม่ย่อท้อ ย่อมจักบรรลุมรรคผลแน่นอน แม่ก็ได้แต่เพียงพร่ำบอกกล่าวชี้แนะชาวโลก ผู้หลงทางผิด ถ้าตื่นได้สติ ก็จงเร่งรีบบำเพ็ญธรรมโดยเร็ว หนทางสวรรค์นิพพานก็จักอยู่แค่เอื้อม พระมารดา วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกา กฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมคือ ทำดี ดีตอบสนอง ทำชั่ว ชั่วตอบสนอง เป็นต้นว่า หว่านพืชใดย่อมได้ผลของพืชนั้น เป็นสัจธรรมเที่ยงแท้ที่ไม่เคยเปลี่ยน มีบางคนได้ทำความดี แต่หน้าที่การงานกลับไม่ก้าวหน้าสมหวัง หรือไม่เจ็บป่วยก็ตาย ก็หาว่าสวรรค์ไม่มีตา ดีชั่วไม่มีตอบสนอง ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเขาไม่ทราบระบบกรรมถ่องแท้ สาเหตุเพราะยังไม่หมดกรรมที่บรรพบุรุษสร้างไว้ ลูกหลานจึงต้องพลอยรับกรรมนั้นด้วย มีบางคนทำแต่ความชั่วช้า แต่หน้าที่การงานกลับก้าวหน้าและอายุยืน ก็หาว่าฟ้าดินลำเอียง ที่เป็นเช่นนี้ สาเหตุเพราะบุญกุศลที่บรรพบุรุษสร้างไว้ยังไม่หมด ซึ่งส่งผลถึงลูกหลานได้รับบุญนั้นด้วย บุคคลอย่าได้โทษฟ้าดินเป็นอันขาด พึงรู้ว่ากรรมดีกรรมชั่วย่อมส่งผลเสมอไม่ช้าก็เร็ว ขั้นใกล้ส่งผลถึงตนเอง ขั้นไกลส่งผลถึงบุตรหลาน ไม่มีการผิดพลาด ดังนั้นผู้ทำดีผลบุญมาก โชควาสนาก็มาก นอกจากส่งผลถึงตนเอง ยังส่งผลถึงลูกหลานอีกด้วย ผู้ทำชั่ว บาปมากภัยพิบัติก็มาก นอกจากส่งผลถึงตนเอง ลูกหลานยังต้องพลอยรับกรรม อโหสิกรรมค่ะ ลูกหลานยังต้องพลอยรับภัยกรรมนั้นด้วย โชคหรือเคราะห์ของคนล้วนก่อตัวมาจากบาปและบุญ จึงขอให้ทำแต่ความดีละเว้นความชั่ว พระมารดา วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกา ผู้ตื่นและผู้หลง เรื่องความทุกข์ความสุขของมนุษย์เป็นเพียงดั่งความฝันฉากหนึ่ง ดังนั้นยากจนก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ ร่ำรวยก็ไม่ต้องโอ้อวด เพียงแต่ให้มีใจซื่อตรง ไม่ประพฤติชั่ว รู้จักประหยัด ขยันหมั่นเพียรต่อหน้าที่การงาน ยากจนก็ย่อมสามารถพลิกเปลี่ยนกลายเป็นร่ำรวยได้ แต่ถ้าไม่รู้จักรักถนอมสิ่งของ ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ไร้ศีลไร้ธรรม แม้จะร่ำรวยช่วงระยะหนึ่ง บั้นปลายก็จะกลายเป็นยากจนได้ เหล่านี้คือหลักยุติธรรมแห่งฟ้าดินที่ไม่เคยเปลี่ยน กาลเวลาเร่งเร้าความแก่ความตายทุกขณะ กิเลสตัณหาคือมารร้ายที่คอยทำให้ผู้คนลุ่มหลงลืมตัว มีแต่ผู้ได้สติเท่านั้นที่รู้จักบำเพ็ญธรรม จนสามารถปล่อยวาง หลุดพ้นจากโลกีวิสัย ขัดเกลากายและใจกระทั่งรู้มรรคผล มีแต่ปุถุชนเท่านั้นที่ยังหลงจมปักอยู่กับมายาการแห่งโลกีโลกีวิสัย ปล่อยวางไม่ลง ต้องตกสู่วังวนแห่งทะเลทุกข์ ไม่สามารถฉุดช่วยตนเอง ผู้ตื่นหรือผู้ได้สติ รักเสียดายกาลเวลา ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ส่วนผู้หลง ละโมบในกิเลสตัณหา เสาะแสวงหาอย่างผิดๆ ความแตกต่างระหว่างผู้ได้สติและผู้หลงคือ ผู้ได้สติสู่สวรรค์ ผู้หลงสู่นรก สวรรค์หรือนรก ตนเป็นผู้เลือกเอง ผู้ได้สติขัดเกลาใจและกาย หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ส่วนผู้หลงฟุ่มเฟือยหรูหรา ยากจะหนีพ้นจากภัยแห่งสงสารทุกข์ ผู้รู้จักขัดเกลากายใจ จิตพุทธะไม่ถูกบดบัง ใจจึงใสสว่าง สมบูรณ์เป็นอมตะคู่ฟ้าดิน พระมารดา วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกา ทั้งแก่เฒ่าตกสะพานแม่น้ำเวทนา ทุกข์หนักหนาในนรกสิบแปดขุม พูดถึงทุกข์สาหัสนักน้ำตารุม เสื้อเปียกชุ่มยากที่จะไขความ ใจคนตรงใจฟ้าเรียบภัยมีหรือ ใจไม่ซื่อคิดชั่วร้ายภัยมหันต์ โรคโลกีบัดนี้ซามสุดประมาณ จารีตงามอริยธรรมคนหมางเมิน ห้ามหาภัย มวลบุตรหลานเทียนวนเวียนวัฏสงสาร เข้าทางมารยึดมั่นสัพพตัณหา รีบบำเพ็ญเพื่อหลุดพ้นด้วยปัญญา ความเพียรพาผองชนพ้นทุกภัย เอย โหสิกรรมค่ะ ความเพียรพาผองชนพ้นทุกข์เอย เกิดแก่เจ็บตายทุกข์ คือมหาภัยของมนุษย์ เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมเลี่ยงไม่พ้นจากภัยทั้งห้านี้ จึงขอแจกแจงเรื่องห้ามหาภัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง ภัยแห่งความเกิด มนุษย์ไม่ว่าจะเกิดเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน เศรษฐีหรือยาจก ล้วนแต่ต้องประสบกับภัยแห่งความเกิดทั้งสิ้น สอง ภัยแห่งความแก่ มนุษย์ทุกผู้ทุกนาม ไม่ว่าชายหรือหญิง ต่างต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อปากท้อง เพื่อลาภยศสรรเสริญ ไม่ทันเท่าไหร่ก็ผมหงอกขาวแล้ว นี่คือภัยแห่งความแก่ สาม ภัยแห่งความเจ็บ ดอกไม้บานไม่ถึงร้อยวันฉันใด สุขภาพคนก็ดีไม่ถึงพันวันฉันนั้น อาจเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคาพยาธิ หรือประสบอุบัติเหตุแขนขาหักพิการ หรือตรากตรำการงานจนสุขภาพกายใจทรุดโทรม หรือเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา หรือกินไม่เป็นเวลาจนเป็นโรคกระเพาะอาหาร เหล่านี้ล้วนเป็นภัยแห่งความเจ็บ สี่ ภัยแห่งความตาย เมื่อใดสิ้นลมปราณก็ต้องทิ้งลูกทิ้งเมีย จบสิ้นทุกอย่าง แม้นมีตึกรามบ้านช่องใหญ่โต ไร่นาสาโท ที่ดินมากมาย มีทรัพย์สินเงินทองกองสูงเท่าภูเขา ก็มิอาจพาไปต้องปล่อยให้ผู้อื่นถือครอง นี้คือภัยแห่งความตาย ห้า ภัยแห่งความทุกข์ ยามมีชีวิตยากจนขัดสน ไม่มีทางหากิน อดมื้อกินมื้อ หรือทำความชั่ว ตายแล้วตกนรก ต้องรับโทษทัณฑ์ทรมานต่างๆ พอครบกำหนดโทษไปบัง